พนักงานฝ่ายปกครองร่วมกับสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็นายธวัชชัยแพงไทยผู้อำนวยการเขตสาทรนะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภายในคอนโดมิเนียมย่านสาทรหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่าพบผู้นำห้องมาปล่อยเช่ารายวัน โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบคอนโดมิเนียมย่านสาทรซึ่งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้บริการจำนวนมากนะคะ เจ้าพนักงานก็แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ ทำทีไปจองห้องพัก 1 ห้องผ่านแอปพลิเคชัน Airbnb ในวันที่ 13-14 พฤษภาคม จอง 1 คืนนะคะ ราคาห้องละ 68 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 2,300 บาท ก่อนที่จะมีการแสดงตัวเข้าตรวจสอบ จากนั้นเจ้าพนักงานก็ได้สอบถามผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ทราบว่าได้รับจ้างจากกลุ่มบริษัทที่มีบุคคลชาวต่างชาติเป็นเจ้าของ ให้ดำเนินการเป็นคนนำกุญแจ เอาไปให้กับคนที่ผู้เข้าพักซึ่งที่ชั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์นะคะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ละค่ะทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะช่วงเย็นๆแบบนี้ 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้หลากหลายช่องทางนะคะใครที่รับชมเราผ่านหน้าจอโทรทัศน์ค่ะบ้านไหนใช้กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะคะกดเข้าไปได้ที่ช่อง 203 GMMZ ช่อง 140 นะคะหรือว่า AIS Play ก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะใครที่อยู่ข้างนอกหรือว่าไม่ได้รับชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะคะอาจจะกำลังทำงานอยู่แล้วก็อยากจะฟังรายการกฎหมายได้รับความรู้ดีๆไปด้วยนะคะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.policetv.tv ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ด้วยอาจจะอยากรับชมใน EP อื่นๆนะคะก็เข้าไปได้ที่ YouTube Channel Police TV UC Media ค่ะฝากคุณผู้ชมกดติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนโอ้โหในนั้นมีหลากหลายรายการให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกติดตามรับชมกันด้วยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะรายการกฎหมายน่ารู้ของเราก็จะเป็นอีกหนึ่ง EP ค่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยก็เอาเรื่องใกล้ตัวมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกเช่นเคยนะคะคือเชื่อเหลือเกินว่าในยุคแบบนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะมีทรัพย์สินมีอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายที่บางคนเนี่ยถือครองเอาไว้อาจจะมีบ้านมีที่ดินมีคอนโดนะคะบางคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเอาไปทำประโยชน์อะไรบ้างเพราะคนเรามันก็อยู่บ้านกันแค่หลังนึงสองหลังสลับกันไปมาแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่ามีอสังหาริมทรัพย์มีที่ดินมีบ้านพักมี คอนโดมิเนียมถือครองเอาไว้หลายชุด ทีนี้เนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอาตรงนี้เนี่ยมาทำให้มันงอกเงยมาทำให้มันเกิดกำไรมาทำเป็นห้องเช่าอาจจะให้พักเป็นรายวันหรือว่ารายเดือนแบบนี้นะคะต้องระวังสักนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายหรือเปล่านะคะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ประกอบธุรกิจเป็น ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเอาทรัพย์สินของเราที่มีเนี่ยออกให้เช่าเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนคือบางคนเนี่ยเซ็นสัญญาเช่ากันเป็นรายปีอันนี้เข้าใจได้แต่บางคนเอาออกให้เช่าเป็นรายวันแบบนี้มีข้อกฎหมายไหนมากำหนดเอาไว้หรือเปล่าเพราะถ้าทำไม่ดีอาจจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะคะวันนี้แนนอยู่กับพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั้นคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างที่แนนบอกไปนะคะเดี๋ยวนี้บางคนก็ถือครองทรัพย์สินเยอะ
ครับ
ไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวบางคนอาจมี2หลัง3หลังมีที่ดินนะคะหรือว่าไปปลูกอาจจะเป็นห้องพักหรือบางคนอย่างนี้ฮิต
ครับ ครับ
ชอบซื้อคอนโดมิเนียมซื้อเก็บไว้แล้วก็เหมือนกับเอาไปทำให้เหมือนมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆอาจจะยังไม่มีคนมาซื้ออาจจะเอามาปล่อยให้เช่าเป็นรายวันรายเดือนแบบนี้ค่ะทีนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีกฎหมายอะไรเข้ามาควบคุมหรือเปล่าคะพี่ตั้น
คือถ้าเราพูดถึงเรื่องการ ที่พักที่เช่าที่เราไปค้างแรมกันทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีกฎหมายที่เข้ามาดูแลผู้ประกอบการนี้หลายเรื่อง
ค่ะ
ฉบับแรกเลยก็คือพระราชบัญญัติโรงแรม
ค่ะ
พ.ศ. 2547
ค่ะ
ฉบับที่2ก็คือพระราชบัญญัติ หอพัก
ค่ะ
พ.ศ. 2558
อืม
แล้วก็ยังตามท้ายด้วยพรบควบคุมอาคารอันนี้มาตรฐานเลยอาคารทุกประเภทต้องขึ้นกับพรบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีพรบ คนเข้าเมืองอีกที่เกี่ยวข้องกับถ้าเป็นต่างด้าวเข้ามาพักเนี่ยผู้ประกอบการต้องมีการรายงานหลายๆอย่างเนี่ยครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็พอสมควรนะครับ
ค่ะ หลายฉบับเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละฉบับเองเนี่ยมันก็มีโทษในตัวของตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะคะบางคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะมีอาจจะเป็นอาคารพาณิชย์สัก2คูหา2ห้องติดกันปรากฏว่าเอาอาคารพาณิชย์นั้นมาดัดแปลง
ครับ
มาทำให้มันเป็นห้องเช่า
ใช่ครับ
แบบนี้คือเวลาจะทำก็ต้องไปขออนุญาตก่อนไหมคะเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นห้องเช่ามาก่อน
ถูกต้องครับ คือพรบโรงแรมเนี่ยลักษณะพิเศษคือการที่ ผู้ประกอบการจะทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยคุณต้องขออนุญาต
อืม
มันไม่เหมือนกับโฮมสเตย์หรือว่าที่พักเราตามริมหาดบังกะโลเล็กๆหลังสองหลังอะไรเงี้ยมันคนละอย่างแต่ถ้าโรงแรมต้องมีใบอนุญาตถ้าไม่มีใบอนุญาตมีโทษจำและโทษปรับด้วย
ค่ะ
นี่ไงครับเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ทีนี้หมายถึงว่าเรื่องของโรงแรมกับอย่างเดี๋ยวนี้มันก็จะมีขึ้นมาอย่างเช่นเป็นพูลวิลล่าเป็นโฮมสเตย์ตรงนี้มันแตกต่างกันยังไงล่ะคะพี่ตั้น
ครับ คือพวกพูลวิลล่าหรือโฮมสเตย์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีห้อง
ค่ะ
ให้แขกมาพักเนี่ยไม่เกิน4ห้อง
ค่ะ
และการพักครั้งเนี่ยไม่เกิน20คนนะ
ค่ะ
แล้วก็ทางโฮมสเตย์หรือผู้ประกอบการเนี่ยได้แจ้ง ว่าสถานที่ของเราเนี่ยได้เปิดให้เป็นโฮมสเตย์ให้กับเจ้าพนักงานตามพรบโรงแรมทราบแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่ายังเป็นพูลวิลล่าอยู่ แต่ถ้ามันมีเกินปริมาณจากนั้นไปถือว่าเป็นโรงแรมต้องมีใบอนุญาตนะครับ
อื
ต่างกันตรงนี้ครับ
ม อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเปิดธุรกิจก็คือทำโรงแรมอันนี้โรงแรมเนี่ยจะต้องมีการขออนุญาต
ครับ ถูกต้องครับ
ก็คือหมายถึงว่าต้องไปขอกับนายทะเบียนในอำเภอในเขตหรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็คือพระราชบัญญัติโรงแรมเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้ากระทรวงที่ดูแลเรื่องนี้เพราะนั้นก็ต้องไปขอที่ฝ่ายปกครองครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องเนี่ยมันน่าจะเริ่มตั้งแต่แรกคือเรื่องของการก่อสร้าง
ใช่ครับ
การก่อสร้างเนี่ยมันก็ต้องการมันต้องขอว่าก่อสร้างเนี่ยคือจะทำอะไรทำเป็น
ใช่ครับในทะเบียนท้องถิ่นใช่ว่าจะสร้างเป็นโรงแรมหรือจะสร้างเป็นบ้านพักหรือสร้างเป็นห้องแถวอะไรเงี้ยก็นายทะเบียนจะเป็น
อา อืม
คนออกใบอนุญาตให้อยู่แล้ว
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขอก่อสร้างเป็นโรงแรมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีใบอนุญาตถูกต้องอยู่แล้วแต่มันจะมีกรณีที่ว่าเขาทำเป็นอาคารชุดขึ้นมาเป็นตึกสูงๆเป็นอาคารชุดบางทีอาจจะมีหลายสิบห้องนะคะแต่จดเนี่ยอาจจะไปแจ้งว่าก่อสร้างเป็นอาคารชุดแต่ปรากฏว่าอาจจะมาเปิด
ครับ ใช่ครับ ครับ
เป็นโรงแรม
แปลงดัดสภาพ
ให้เป็น
เป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมให้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพักเป็นรายวันหรือบางทีเนี่ยให้เช่าเป็นรายเดือนเลยแบบเนี้ยเขาจะต้องทำยังไงหรือว่ามีความผิดไหมถ้าตรวจเจอ
ครับ ใช่ คือเราคุยอย่างเงี้ยบางทีท่านผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมมันยุ่งยากอะไรขนาดนั้นจริงปะ
<chuckles> อา
แต่จริงๆอ่ะการที่เราทำให้มันถูกต้อง
ค่ะ
มันก็คือถ้ามันมีเรื่องขึ้นมาแล้วมันก็จะไม่มีเรื่องไง
อืม ถ้ามีเรื่องขึ้นมาแล้วคือไม่มีเรื่อง
ถ้าเรา ไม่มีเรื่องเพราะว่าแต่ถ้าเราไม่ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเวลามันมีเรื่องขึ้นมาแล้วทีนี้เราจะมีเรื่องเยอะเลยที่ต้องมาแก้ไขปัญหา
<chuckles> อา ค่ะ ใช่
เพราะนั้นการที่เราแจ้งเจ้าพนักงานตามพรบโรงแรมทราบเขาก็จะมาตรวจสอบว่าระเบียบการแต่โรงแรมเนี่ยคุณต้องมีอะไรบ้าง
อืม
ประกันไฟก็ต้องมีทางหนีไฟก็ต้องมีน้ำไฟระบบไฟระบบควบคุมความปลอดภัยเป็นยังไงเนี่ยเขาป้องกันสิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นกับผู้พักอาศัยไง
อืมแล้วสรุปว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคอนโดนั้นนะคะหรือว่าอาคารนั้นเป็นอาคารชุดคือจดทะเบียนเป็นอาคารชุด
นะครับ ครับ ครับ
นะคะคือขอก่อสร้างเป็นอาคารชุดแต่ปรากฏว่าภายหลังเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจให้พักแต่มันก็จะยังมีบางส่วนที่อาจจะมีคนที่เขาซื้ออยู่ในนั้นด้วยอาจจะตึกใหญ่ขายไม่หมดอะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะต้องมีการควบคุมดูแลแตกต่างกันไหมอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นอาคาร ชุดแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นมันผิดไปแล้วครับมันจะมาทำเป็นโรงแรมไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
สมมุติว่ามี50ชั้นนะ
อืม
คนที่อยู่ชั้นนั้นคนหนึ่งคือเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินร่วมนะ
ค่ะ
อยู่ดีจะเอาของชั้นนั้นทั้งชั้นเนี่ยไปทำโรงแรมในส่วนอื่นเนี่ยเขาคงไม่ยอม
อืม
เนื่องจากเป็นเพราะพอบอาคารชุดนี้หมายถึงว่าแถวใครแถวมันเลยแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมในโฉนดที่ดินหนึ่งแปลง
ค่ะ
ครับมันเป็นลักษณะอย่างนั้นและอยู่ดีดัดแปลงเป็นอาคารถ้าจะดัดแปลงเป็นอาคารหมายถึงว่าคุณต้อง
อืม
ให้เจ้าของที่มาอยู่ในนั้นเนี่ยออกไปก่อนและทำเรื่องใหม่ให้หมดแต่ต้นถ้ามีคนมาอยู่แล้วบางส่วนเนี่ย จะทำเป็นโรงแรมไม่ได้
อืม
นอกจากเอาคนนั้นเป็นเจ้าของร่วมด้วย
อืมจริงๆอะที่แนนถามพี่ตั้นแบบเนี้ยคุณผู้ชมค่ะมันมีกรณีเกิดขึ้นมาอยู่นะคะกรณีแบบนี้เนี่ยคือมันจะมี คนที่เขาเอาห้องของตัวเอง
ครับ
ออกให้เช่าเป็นรายวันเดี๋ยวคำถามเนี้ยเก็บเอาไว้ถามพี่ตั้นช่วง ท้ายเบรกจากกฎหมายแปลกรอบโลกนะแต่เดี๋ยวตอนนี้คุณผู้ชมเรามาทำความรู้จักกับเรื่องอื่นๆไปก่อนอันนี้เนี่ยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้ไปก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
หลายๆคนอาจจะมีวิธีการแบบนี้ก็เป็นไปได้ลักษณะว่าตัวเองมีห้องเช่าแล้วอยากจะปล่อยให้คนเช่าอาจจะเป็นรายวันหรือรายเดือนเพื่อเป็นการสร้างรายได้ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดโดนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมาแล้วเจอเนี่ยจะโดนอะไรเดี๋ยวอุบเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของโรงแรมคือบางทีเนี่ยอย่างโรงแรมแล้วก็มันจะมีหอพักพอพี่ตั้นบอกว่ามันจะมีพรบหนึ่งก็คือเรื่องของหอพักอย่างหอพักที่นักศึกษาไปเช่าอยู่หรือหอพักที่เราเช่าอยู่เป็นรายเดือนอันนี้มันแตกต่างกับเรื่องของพรบโรงแรมใช่ไหมคะ
ครับ ก็แตกต่างกันครับก็เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาควบคุมดูแลก็คนละส่วนแล้วก็โรงแรมจะมีความเข้มข้นมากกว่าหอพัก แต่หอพักเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนด แพทเทิร์นไว้ว่าจะให้เป็นหอพักชายหรือหอพักหญิงหอพักก็มีสองประเภทอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหอพักชายก็ต้องควบคุมประเภทหนึ่ง ระบบความปลอดภัยเป็นยังไงหอพักหญิงคุมยังไงแล้วก็ระบบความปลอดภัยเป็นยังไง
อืม
ระบบการจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามที่พระราชบัญญัติแต่ละฉบับกำหนดไว้
แต่แนนจะบอกว่าจริงๆแล้วพวกห้องเช่าแบบนี้หอพักที่ให้เช่ารายเดือนแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะคิดค่าน้ำค่าไฟแพงกว่าความเป็นจริง
เกินใช่ไหม
ใช่
อ่า
อันนี้คือหมายถึงว่าคนที่เข้าไปอยู่
นั่นแหละผิดกฎหมาย
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในนั้นก็คือสามารถไปเรียกร้องได้ถูกต้องไหมคะ
คือมันพูดยากไง
ถ้าไปเรียกร้องตัวเองอาจจะเดือดร้อนได้นะ
ก็ได้ไงคือแต่จริงๆแล้วถือว่าผิดกฎหมายถ้าเกิดเรามีหลักฐานชัดเจนคุณออกมาแล้วคุณก็เล่นงานทีหลังก็ได้ก็ให้ถูกปรับ
เนี่ย
ดำเนินคดีอาญาไป ครับ
โทษหนักไหมคะ
โทษก็มีปรับทางปกครองแล้วก็มีปรับทางอาญาด้วยก็ปรับไม่เกิน 20,000 บาท
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมีข้อกำหนดเนี้ยมาตั้งแต่ประมาณปี 2561 แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินกว่าที่ทางด้านของการไฟฟ้าหรือว่าการประปาเขาเรียกเก็บจริงๆมันทำไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ โอ้โหจริงๆแล้วเรื่องหอพักเรื่อง การเช่าอาคารทุกประเภทเนี่ยนะ ระเบียบกฎหมายมันออกมาเยอะมากเลย
ค่ะ
เพื่อมาอะไร <coughs> เพื่อมา save ให้กับผู้เช่า
อืม
เช่นเฮ้ยคุณจะอยู่ดีจะเก็บค่าเช่าล่วงหน้าหรือค่าประกันความเสียหายเกิน3 เดือนนี้
อืม
ก็ไม่ได้นะ
อืม
กฎหมายห้ามนะครับหรือว่า ไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นในห้อง
ค่ะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยสภาพ
อืม
ของการใช้งานคุณจะมาเก็บ
ค่ะ
ความเสียหายเขาไม่ได้เนี่ยมันก็เราเขียนระเบียบเก็บไว้เยอะแต่เราเองไม่ค่อยได้เรียนรู้และไม่ได้ศึกษาไง
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่ากรณีแบบนี้เรื่องของใครที่ไปเช่าห้องอาจจะเช่าห้องพักเป็นรายเดือนแต่ว่าการเช่าห้องพักเป็นรายเดือนอาจจะมีการทำสัญญาคือจริงๆมันต้องมีการทำ
ใช่ครับ ใช่ใช่ต้องมีทำสัญญาใช่
สัญญาเนี่ยเขาจะต้องระบุไหมคะว่าขั้นต่ำต้องทำกี่ปี
สัญญาการเช่าโดยทั่วไปเนี่ยก็ หลักกฎหมายถ้าเกิน3 ปีมันจะต้องจดทะเบียนไง
อา
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำเกิน3 ปีกันหรอก
อาจจะปีต่อปีหรือว่า2 ปีต่อครั้งหนึ่งแต่ว่ามันจะมีข้อกำหนดอย่างเช่นว่าเรื่องของการเก็บค่ามัดจำบางทีถูกเก็บแพงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกเก็บหลายเดือนบางคนอาจจะถูกเก็บ3เดือนบางคนถูกเก็บ5เดือนแต่จริงๆเมื่อสักครู่นี้ที่ฟังพี่ตั้นพูดไม่ได้นะคะ2เดือนเท่านั้นแม็กซ์สุด
อืม ใช่ใช่แล้วหมดสัญญาแล้วเนี่ยกฎหมายบอกคุณต้องคืนเงินมัดจำทันทีนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาขอตรวจสอบก่อน2 เดือนอะไรเงี้ยเนี่ยทำผิดกฎหมายทั้งนั้นเลย
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะอยู่เป็นรายเดือนแต่สรุปสุดท้ายเรามีความรู้สึกว่าผู้เช่าเอาเปรียบเราจังเลยอยู่ หอนี้แล้วมันไม่โอเคยกเลิกได้ไหมคะ
ผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์ยกเลิกคุณต้องยกเลิกก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย30 วัน
อืม
บอกก่อนล่วงหน้าอย่างน้อย30 วันแล้วก็หามูลเหตุที่เขาผิดสัญญาด้วย ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะยกเลิกก็ยกเลิกเลย
แล้วตัวผู้เช่าเอง
ผู้เช่ายกเลิกได้
อ๋อแต่ถ้าผู้ให้เช่าเนี่ยคือต้องหาเหตุว่าเขาทำผิดอะไรอย่างเช่นคุณผู้ชมค่ะอาจจะก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ใช่ ครับ
ทำให้คนข้างห้องเขามา
กินเหล้าเมายากันอะไรเงี้ย
อ่า อ่
ครับเนี่ย
ก็คืออันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ให้เช่าเนี่ยมายกเลิกสัญญาเช่ากับผู้เช่าได้
ยกเลิกได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้เช่าจะเป็นผู้ยกเลิกและตัวเองเนี่ย ได้เช่าอยู่เกินระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาไว้เกินกึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
สามารถยกเลิกได้โดยไม่เสียค่ามัดจำ
อืม
อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับไม่เสียค่ามัดจำแต่ถ้าคุณบอกเลิกเร็วเกินไป
ค่ะ
ก็ต้องเสียค่ามัดจำ ครับ
ทีนี้มีประเด็นอยู่นิดนึงว่าถ้าหากว่าคนละแวกรอบข้างเนี่ยเขาทำความเดือดร้อนรำคาญและเราเป็นผู้อยู่อาศัยเองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของหอพักหรือว่าโรงแรมก็ดีอันนี้สามารถไปเรียกร้องอะไรที่ไหนได้บ้างคะ
คำคนรอบข้างนี่คือรอบข้างตัวอาคารหรือว่าห้องติดกัน
รอบข้างแบบห้องติดกันในชั้นเดียวกันแบบนี้ค่ะ
อ๋อถ้าติดกันในชั้นเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกให้เจ้าของอาคารเนี่ยแก้ไขปัญหาถือว่า เราเกิดมลภาวะ
ทางเสียงอืม
ทางเสียงหรือจะทางกลิ่นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องให้เขาแก้ไขให้ถูกต้องถ้าไม่แก้ไขให้ถูกต้องบอกเลิกสัญญาได้
อืม อืม
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ไปติดตามกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ต้องเปิดไฟหน้ารถแม้จะเป็นเวลากลางวัน ในประเทศฟินแลนด์บังคับให้เปิดไฟหน้ารถตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งตอนแดดออก เพราะในฤดูหนาวมีหิมะปกคลุมถนน จึงทำให้มองไม่ชัด และการบังคับเปิดไฟจะทำให้การลดอุบัติเหตุได้จริง แต่ถ้าหากไม่ทำนั้นจะต้องมีโทษหรือโดนปรับหรือจำคุกได้เลยนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกนะคะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวรอบๆโลกนะคะ แล้วก็จะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันว่าแต่ละประเทศนั้นเขามีกฎระเบียบอย่างไรบ้าง เวลาที่เราไปเที่ยวจะได้ไม่ไปทำผิดกฎระเบียบ หรือว่าไปผิดกฎหมายบ้านเขานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบติดตามเอาไว้ช่วงกลางรายการของเราแบบนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปหาความรู้รอบๆโลกแบบนี้ละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ กลับมาพูดคุยกันต่อจริงๆแล้วเรื่องนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม หอพักโฮมสเตย์พูลวิลล่าพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีพระราชบัญญัติมีกฎหมายมาคุ้มครองทั้งนั้นเลยค่ะ เราเองเป็นผู้บริโภคเราก็ควรที่จะต้องรู้ไว้ ส่วนคนที่เป็นผู้ประกอบการก็ต้องทำให้ถูกต้องบางทีมาลักไก่ทำอะไรไม่ถูกต้องโดนนะคะคุณผู้ชมคะผิดกฎหมายมีทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับด้วย ทีนี้แนนค้างคุณผู้ชมเอาไว้นะคะบอกแล้วว่าเดี๋ยวช่วงหลังกฎหมายแปลกจะมาตอบคำถามคุณผู้ชมให้ได้รู้กันนะคะ บางคนเนี่ยเขามีทรัพย์สินเยอะ
ครับ
มีคอนโดเยอะเหลือเกิน โอ้ยตอนนี้เศรษฐกิจก็แบบนี้ อยากจะเอาทรัพย์สินเนี่ยออกให้เช่า แต่ไม่อยากเช่ารายเดือนอ่ะ อาจจะมีคนแนะนำว่าทำธุรกิจให้เช่าห้องพักเป็นรายวันได้นะ แบบเนี้ยเขาทำได้ไหมคะ
คือถ้าเป็นรายวันเนี่ย สุ่มเสี่ยงที่จะคุณจะต้องปฏิบัติตามพรบโรงแรม
ค่ะ
ต้องมีขออนุญาตครับ เพราะว่าโอรายวันนี้มันจะต้องมีผู้จัดการโรงแรมนะ
อืม
คนเข้าคนออกมันวุ่นวายมากเลย ถ้ารายเดือนนี้เอาครั้งเดียวจบใช่ไหมสิ้นเดือนก็โอนตังกันอะไรเงี้ยแต่ถ้ารายวันนี้มันจะต้องมีผู้จัดการโรงแรมเข้ามาดูแลแล้ว
ค่ะ
และถ้าเกิน4ห้องไปอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ก็ยิ่งชัดเจนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิน4ห้องแล้วคุณให้ใช้
ค่ะ
ให้เช่าเป็นรายวันนะเหมือนโรงแรมเนี่ยคุณควรจะต้องไปขออนุญาตให้ถูกต้อง แต่ปัญหาอีกว่าตัวอาคารก็ไม่ใช่
อืม
มันจะอนุญาตให้ได้หรือเปล่า
อืม
นั่นแหละครับ
จริงๆเนี่ยประเด็นเนี้ยมันมีกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องร้องเรียนคุณผู้ชมค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบคอนโดหลายแห่งด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นอาคารชุดนะคะในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการนะคะเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้ปล่อยให้เช่าห้องเป็นรายวัน เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไปตรวจสอบทำทีเป็นลูกค้า
ครับ ครับ
นะคะ ติดต่อเข้าไปจะขอพักอาศัยเป็นรายวัน โอ้โห อันนี้
เขาเรียกล่อซื้อล่อซื้อล่อซื้อ
หลักฐาน <laughs> หลักฐานคาหนังคาเขาเลยคุณผู้ชมค่ะก็คือว่าพอเปิดห้องเข้าไปเนี่ยก็คือเจอพวกข้าวของเครื่องใช้ที่เขาบอกว่าเป็นพวกผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูทำทุกอย่างเหมือนเป็นโรงแรมแต่ว่ามันเป็นแค่ห้องเช่าคือเป็นคอนโด
ครับ เหมือนโรงแรมเลย ครับครับ
แบบเนี้ยถ้าจับได้ลักษณะแบบคือเจ้าของห้องเขาไม่ได้มาเปิดด้วยตัวเองนะแต่เขาอาจจะฝากคีย์การ์ดไว้ให้กับนิติบุคคลหรือคนที่เป็นนายหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แบบนี้ถ้าเจ้าหน้าที่จับได้ทำไงคะเนี่ย
ก็โดนข้อหาประกอบกิจการโรงแรมโดยไม่รับอนุญาต
อันนี้โทษมีเห็นว่ามีจำคุกด้วย
จำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน20,000 บาทครับ
แล้วถ้าเกิดยังฝ่าฝืนหลังจากนั้นยังให้คนเช่า
เขาปรับรายวันอีก
ปรับรายวันนี่สูงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับสูงด้วยปรับรายวันเลย
คุณผู้ชมค่ะอันนี้ต้องระมัดระวังนะและทีนี้เนี่ย คนที่โดนก็คือคนที่เป็นเจ้าของห้อง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าห้องนั้นเนี่ยเราเป็นแค่ผู้ครอบครองอาจจะยังผ่อนอยู่ อย่างนี้ทำยังไงคะ
ก็คือใครคนทำอ่ะ ดูว่าใครเป็นคนประกอบกิจการ
ผู้ครอบครอง
ผู้ครอบครองทำก็ผู้ครอบครองโดน
ก็ไม่
แต่ทีนี้ว่าสัญญาที่ผู้ครอบครองไปทำกับไอ้เจ้าของตัวอาคารชุดเองอ่ะทำในนามอะไรเป็นเช่าแล้วเอามาให้เช่าช่วงต่อหรืออะไรเงี้ยอาจจะผิดสัญญาเช่ากันก็ได้
อุ้ยจริงๆมันมีหลายประเด็น
เป็นเหตุให้บอกยกเลิกเลิกสัญญาได้
จริงๆมันมีหลายประเด็นมากเลยนะอาจจะลักษณะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ครอบครองคือกรรมสิทธิ์อาจจะยังไม่โอนมาเป็นของเราเอ๊ะเป็นแค่ผู้ครอบครองจริงๆถ้าทำแบบนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ คืออาจจะไปทำสัญญาเช่าเป็นรายเดือนแต่มาให้เช่าเป็นรายวันได้กำไรมากกว่าไง อ่าก็ทำได้
อย่าง นี้ก็คือเรียกว่าไอ้ผู้ให้เช่าช่วงคนนี้ก็คือบุคคลที่2หรือบุคคลที่3เป็นคนผิดถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่เจ้าของห้องที่แท้จริง
ไม่ใช่เจ้าของห้อง แต่เจ้าของห้องเมื่อรู้แล้วก็ควรจะต้องยกเลิกสัญญา เพราะผิดสัญญาเรื่องการเช่าไง
ไอ้ที่พี่ตั้นบอกเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือห้องเนี้ยมันมีเจ้าของห้องอยู่แล้วปรากฏว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขาก็ทำสัญญากับอีกคนนึงนะคะให้เช่าเป็นรายเดือนเนี่ยแหละค่ะก็คือทำสัญญาเช่ากันเป็นปกติแต่ว่าปรากฏว่าไอ้คนที่มาเช่าเนี่ยหัวหมอ
ครับ ครับ
อาจจะเช่าแบบเดือนละ 30,000 แต่มาปล่อยให้เช่าวันละ 1,500 โอ้โหมีคนเข้ามาเช่าตลอดเวลา
วันละ 1,500 ใช่ใช่
แบบนี้เนี่ยพอเจ้าหน้าที่จับได้คนที่รับผิดชอบไม่ใช่เจ้าของห้องคนแรกนะแต่เป็นเราคนที่มาเช่าต่อ
ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละแล้วถ้าหากว่าคนที่มาเปิดห้องให้เป็นบุคคลอื่นเป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นคนที่เขาจ้างมา
ก็โดนร่วมกัน โดนร่วมกัน
<laughs> อุ้ยตายแล้วอย่างนี้ถ้าเวลาทำอะไรเนี่ยคุณผู้ชมต้องตรวจสอบดูดีๆนะคะไม่ใช่เขาบอกว่าจ้างหน่อยเดี๋ยวให้100ไปเปิดห้องให้หน่อย
<laughs>
จังหวะพอดีเจ้าหน้าที่เป็นคนติดต่อมาขอเช่าแต่เจ้าหน้าที่แสดงตัวอย่างนี้ก็โดนใช่ไหมคะ
คือถ้าอย่างเงี้ย แบบนิติเจ้าที่นิติจะต้อง มีส่วน ช่วยด้วยอย่างนั้นมันทำยากนะเพราะแต่ละคนที่ซื้อห้องมันไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ติดกันหรอก
อื ม ค่ะ
ชั้นบนชั้นล่างชั้นไหนโอ้โหวุ่นวายหมด
อืม
มันจะไปชั้นไหนอะเดินพาไปเวลาไปพักค้างคืนคืนเดียวเงี้ย ยุ่งเหมือนกัน
อืม ค่ะก็ต้องเป็นคนข้างในอะเนาะแต่ถ้าเกิดโดนจับได้นี่ก็คือหัวโตเหมือนกัน <chuckles> ช่วยกันแล้วก็ร่วมกันนะคะอย่างถ้ากรณีเป็นนิติบุคคลอันนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
มันจะเกี่ยวกับเจ้าของอาคารชุดไหมหรือว่าเป็นนิติบุคคลอย่างเดียว
คือนิติบุคคลเนี่ยเป็นแค่ เจ้าหน้าที่ที่เขาจ้างมาเป็นลูกจ้างของนิติบุคคล
อื
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เองเนี่ยอาจจะไปแอบ
ม
ทำกับ ห้องบางห้องแต่ตัวนิติบุคคลเขาไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำแบบนี้ไง
อืม
เขาเข้ามาเพื่อดูแลอาคารชุดให้มันเดินต่อไปได้ไม่ว่าค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางค่าอะไรเงี้ยครับ
อืมเพราะฉะนั้นรับผิดเป็นการเฉพาะตัว
เฉพาะตัวใช่ครับ
อ๋อก็ไม่เกี่ยวถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากในนิติบุคคลเองก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาทำแบบนี้แล้วถูกจับได้อาจจะรับจ้างเขามา
ครับ ไล่ออกก่อนเลยขั้นแรก
อา
ไล่ออกก่อนเลย
<chuckles>
<laughs>
โอ๊ย
ทำหน้าที่ผิดวัตถุประสงค์ที่จ้างให้มา
อา อะอันนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะที่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีช่องทางในการหาเงินแบบนี้บอกไว้เลยนะคะเรื่องนี้นี่ผิดแล้วก็เพิ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบตามอาคารต่างๆที่มีคนได้แจ้งเบาะแสไปนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าคนที่เราให้เช่าดันไม่ใช่คนไทยเป็นต่างชาติ
ครับ
อันนี้ก็ยุ่งอีก
พรบคนเข้าเมืองเข้ามาแล้ว
อืมแสดงว่าคนที่
ครับ
ประกอบธุรกิจโรงแรมเนี่ยคุณผู้ชมปกติแล้วถ้าหากมีคนมาเช่าอย่างสมมุติว่าเป็น นายบีซึ่งเป็นสัญชาติที่ไม่ใช่สัญชาติไทยแสดงว่าณวันที่เขามาเข้าพักที่โรงแรมแห่งนั้นทางเจ้าหน้าที่โรงแรมมีหน้าที่แจ้ง
ครับ แจ้งใช่ครับ
อืมแสดง
แจ้งเพื่อทราบว่าคนนี้เข้ามาแล้วมีเขากลายเป็นที่อยู่ตรงนี้ไง
ค่ะ อืม
มันจะไปลิงก์กับของตมเวลาพาสปอร์ตเข้ามาใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณจะไปพักที่ไหน
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยก็ต้องส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าพักที่ไหนมีที่พักยังก็
ค่ะ ค่ะ
ให้มัน balance กันตรงนี้
อืมทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่แจ้งอันนี้ก็มีความผิดอีกเช่นเดียวกันเพราะจริงๆตามกฎหมายแล้วนะคะใครให้ที่พักสำหรับบุคคลต่างด้าวหรือคนที่ไม่มีสัญชาติไทยจะต้องแจ้งภายใน24ชั่วโมง
ใช่ครับ
ถ้าไม่แจ้งภายใน24ชั่วโมงก็มีความผิดอีกเพราะฉะนั้นใครที่จะหาเขาเรียกว่าหารายได้ในลักษณะนี้คิดว่าเอ้ยบางทีมีคนชักชวนบอกว่าเอ้ยประกอบธุรกิจแบบนี้ทำแบบนี้นะมันจะได้มีเงินเข้าทุกวันโอ้โหแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่จับได้หรือมีคนร้องเรียนไปวันดีคืนดีเกิดมีคนร้องเรียนไปเพราะคนที่คุณให้เช่าอาจจะมาก่อความรำคาญให้กับคนข้างห้องก็เป็นไปได้อันนี้โอ้โหรับผิดหัวโตเลยนะคะเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
ครั้งแรกอาจจะมีโทษจำก็จริงแต่ครั้งแรกอาจจะไม่ได้โดนจำหรอกอาจจะมีโทษปรับแต่ถ้าคุณยังทำซ้ำๆอีกแน่นอนว่าอาจจะต้องโดนแน่นอน
ครับใช่ครับ ครับ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยมันมีอีกนิดนึงค่ะพอดีแนนมีคุยกับพี่ตั้นหลังไมค์ไปเรื่องของธุรกิจโฮมสเตย์พูลวิลล่าอะไรแบบนี้ค่ะถึงเราจะไม่ได้ไปจด
ครับ
เป็นพรบเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมนะคะแต่มันมีเงื่อนไขด้วยใช่ไหมคะ
โรงแรม ครับ ครับ
ก็คือเอ๊ะเมื่อกี้เราพูดไปหรือยังนะที่
คือไปแล้วว่าห้องต้องไม่เกิน4ห้องแล้วต้องมีคนพักรวมกันไม่เกิน20คน
แล้วมันจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ประกอบการใช่ไหมคะคือเรื่องของการประกอบการเป็นโฮมสเตย์เนี่ยจะต้องมีรายได้คือผู้ประกอบการรายได้หลักของผู้ประกอบการเองเนี่ยนะคะจะต้องไม่ได้มาจากธุรกิจเรื่องของที่พักอันนี้
ต้องแจ้ง ใช่ ใช่
จะต้องมีธุรกิจอย่างอื่นอยู่แล้วแล้วที่พักอันนี้เป็นรายได้เสริม
ใช่ครับ
และนอกจากนั้นอีกข้อหนึ่งก็คือ
ต้องแจ้งเจ้าพนักงานตามพรบโรงแรม ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากจะทำโฮมสเตย์ก็ต้องเข้า3เงื่อนไขนี้ด้วยถ้าไม่เข้า3เงื่อนไขนี้ก็ผิดอีกเช่นเดียวกันเพราะตอนนี้เราก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคุณผู้ชมอยากให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวในบ้านเราหลายจังหวัดนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็น่าเข้าไปท่องเที่ยวมากๆเพราะฉะนั้นบางทีชาวบ้านอาจจะเป็นผู้ เขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรแล้วก็มีที่มีบ้านค่อนข้างที่จะสวยนะคะอันนี้เนี่ยอยากจะทำเป็นโฮมสเตย์ก็ทำได้นะ
ครับ ทำได้ครับ
เป็นรายได้เสริมนะคะอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำเป็นโฮมสเตย์ให้กับชาวต่างชาติเข้ามาพักได้แต่จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีความรู้ว่าถ้าให้ชาวต่างชาติเข้ามาพักแบบนี้คนที่เป็นเจ้าของ
ต้องแจ้งอยู่ดีใช่ครับ
ต้องแจ้ง <laughs> ต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่แนนบอกอะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วที่คุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยคืออย่างที่บอกไปว่าตามต่างจังหวัดเองบางทีอยากจะทำโฮมสเตย์มันก็มีกฎหมายหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเช่นเดียวกัน
ครับ
อีกข้อหนึ่งคุณผู้ชมถ้ากรณีไอ้ห้องแบบนี้เราไปขึ้นไว้ในแอปพลิเคชันต่างๆแล้วมีคนเนี่ยมาจองห้องพักเราผ่านแอปพลิเคชันนั้นแล้วปรากฏว่าห้องพักของเราเนี่ยมันทำไม่ถูกต้องแบบนี้คือยังไงบ้างคะแอปพลิเคชันนั้นไอ้เจ้าของแอปก็ต้องร่วมรับผิดด้วยไหมคะ
คือตัวเจ้าของแอปเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องไงแต่ประเด็นก็คือว่าเราเอาห้องที่ให้เช่าเป็นโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
ไปโฆษณาเพื่อให้คนมาพักแสดงว่าเราได้ประกอบกิจการโรงแรมแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเจ้าที่หน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในตามพรบโรงแรมเนี่ยต้องมาตรวจสอบ
ค่ะ
ว่าห้องคุณเรียบร้อยเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่านะครับถ้าผิดไปจากนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะสั่งปิดหรือเพิกถอนใบอนุญาต ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะบางทีตอนนี้อินเทอร์เน็ตก็สำคัญมากถ้าผู้ประกอบการให้ใช้อินเทอร์เน็ตแต่คิด รายเดือนหรือว่าคิดเงินที่สูงเกี่ยวกับค่าอินเทอร์เน็ตอันนี้ผิดไหมคะร้องเรียนได้ไหม
ผิดครับผิดครับเขาก็ให้ใช้ราคาปกติ ของไม่ว่าน้ำไฟเน็ต ต้องราคาปกติครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราไปติดตามคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะว่าวันนี้เขามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ
การยื่นใบอนุญาตประกอบกิจการหอพักและใบอนุญาตผู้จัดการหอพักค่ะอาจารย์จะต้องมีการยื่นพร้อมกันไหมคะ
การยื่นเพื่อขอใบอนุญาต เปิดหอพักนะครับ ก็คือต้องยื่นพร้อมกันพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง ซึ่งบุคคลที่จะยื่นได้เนี่ยเขาก็กำหนดไว้เลยต้องบรรลุนิติภาวะแล้วต้องไม่มีปัญหาทางจิตแล้วก็ไม่เคยมีประวัติเรื่องเสื่อมเสีย ทาง เขาเรียกว่าทางประเวณีอะไรทำนองนั้นนะครับมันก็ค่อนข้างจะ เข้มข้นนะครับสำหรับ หอพักนะครับเพราะฉะนั้นการยื่นต้องยื่นพร้อมกันและเจ้าที่ก็จะได้พิจารณาทีเดียวไปเลย ครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็เป็นเรื่องของกฎหมายน่ารู้ของเราในสัปดาห์นี้ค่ะเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ติดตามรับชมรายการของเราอยู่ได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนทางคนที่เป็นผู้ประกอบการคนที่เป็นผู้บริโภคเองนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะมีให้ติดตามได้หลายช่องทางเลยทีเดียววันนี้แนนต้องขอขอบพระคุณพี่ตั้นค่ะพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ตั้น
ครับ
ใครที่เปิดมาช่วงท้ายรายการนะคะอยากจะรับชมอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมค่ะ YouTube Channel Police TV USI Media นะคะไปติดตามรับชมกันได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะแนนพร้อมพี่ตั้นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ